สวัสดีครับ Tingtour แวนมวยไทยครับ วันนี้มาเยี่ยมบ้าน พี่แมวป่าศิษย์ช่างครับ ที่ขอนแก่นครับ ที่จังหวัดขอนแก่น ทีมงานมอสทะเล Tingtour แวนมวยไทย มาเยี่ยมบ้านพี่แมวป่า
ยังมีเขาเดิมอยู่เลยนะ
เออเขาเดิน
ศิษย์ช่างครับ
ก่อนเรายัง
อยู่บริเวณ
เนี่ย
จำได้ตัวเล็ก
บ้าน
ดูรอด้วยเนี่ยมวยตา
ๆเออ อืม มหาการ
เอออยู่นี่ดี
เอาเอาตรงไหนที่รักตรงนี้ก็ได้ไหม
ตัวนี้หยอมนี่ดีกว่าวะ
ได้ค่ะตรงไหนก็ได้
ตรงนี้ก็ได้ดีสว่าง
ตรงนั้นสว่าง
เนี่ย
กว่าลองมาดู
นะ
ไม่ได้เข้า
ดูดีด้วย
ตรงนั้นสว่างนะคะน่ะ
คุณเฟี้ยวอ่ะ
อ้าวแล้วมึง
แล้วดูปัจจุบัน <laughs> ดูปัจจุบันเลยโอ้ย
ผมอยู่ไม่ได้ครับเพราะผม
เนี่ยที่รักเดี๋ยวอินเสิร์ตตรงเนี้ยนะ
ที่บ้านไม่เคยดูแลผมครับอยู่
โอ้โหเจ็บแม่
ผมอยู่ของผมเองครับเช่าบ้านอยู่เองครับ
เขาเดิมอยู่เลยนะ
เนี่ย
ที่รักอยู่ตรงนี้เขาเดิมเลยนะ
นายเจ้า เอ้าผมก็บอกว่าเอ้า
แต่ในกล้องยังพอหน้ายังพอจำ
อยู่ชนแต่ว่า
ไม่ใช่ว่าไม่รู้
เขาแบบว่าเขาไม่ได้
มึงอยากไปมึงไป
แฟนที่นั่นแล้วเขาก็ไม่
ยิ่งยิ่งพูด
พี่เคยต่อยกับไอ้กล้องไหม
แบบนี้ ยิ่งพูด
ไม่เคยอ๋อไอ้กล้องต่อยกับแมวน้อย
ไม่เคย
โอ้ตรงสาย
อ่า
เออไอ้กล้องต่อยกับแมวน้อย
แมวน้อยพวกความสั่งน้อย
ใช่ผม
พรศักดิ์น้อยไอ้กล้องต่อย
เพราะว่าผมเลิกก่อน
อืม
ไม่ไม่แมนแมนแมนเป็นคนดี เป็นในลูกใต้เรียบร้อย
ครับเยี่ยมบ้านพี่แมวป่าศิษย์ช่างครับ
นี่ดูนี่นี่นี่ท่านนี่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 เฮ้ย นี่มันท่าถ่ายนี่
นี่นี่รูปนี้รูปนี้อยู่ค่ายจ็อกกี้ยิมเนี่ย
เออได้ดูเยอะมากนะ
ตะกี้ตะกี้มันมันอยู่ร่วงเลย
นะ
ฮะ
ร่วงเลย
หุ่น
ดูหล่อไหม
สมัย
หุ่นคือผอมดีเลย
เขาเขาไปตลาดเจมาเนาะตรงไปบ่
เอ้ยดูดีมวยซ้าย
มองนั่นละ
มวยซ้าย
ต่อยดูต่อยเนี่ย
ตรงไปซุปซุปเที่ยวเลี้ยวเขาไปซอยเสียงมัน
ซ้ายต่อยซ้ายหนักซ้ายคม
นั่นละ มันเป็นมันเป็น
แล้วตอนนี้อาศัย
รูปนี้ครับผมเข้า
อาศัยร่างเขาอยู่
รูปนี้ครับ
เขาไปค่าย
โอ้
แมว
เห็นเลย
ยหล่อเลย
แมวป่า
โคตร
ศิษย์ช่าง
ติด
ตอนนี้จากขอนแก่นเนี่ยรูปนี้ตอนเด็กผมเข้าไปค่ายจ็อกกี้ยิมอ่ะเข้ากรุงเทพไว้รูปนี้ติดประจำค่ายเลยครับ
เอ้า
เออ
แต่ยังไม่เคยเห็นตัว
ไอ้บ้าน ไอ้แมว
นี่นี่ศิษย์รุ่นพี่ครับผมศิษย์รุ่นน้อง
โอ้
พวก
บาสกับเพิ่งเพิ่ง
เกี่ยวพวก
อ่า
เห็นเพิ่น
ฮะ
ตอนเดียวติดข้าง
เพิ่งเห็นเพิ่นคือกันบ่หรือจังได
เพราะว่า
ว่าบ่บ่เห็นแต่รูป
อ๋ออ๋อ
เห็นแต่รูปเห็นแต่รูป
มันเจ็บ
ไอ้บ้านไม่ทันพี่แมวอ่ะ
ไม่ทันเห็นแต่รูปไง
อ๋อ
ไม่ทันเหรอ
ไม่ทันไม่ทันมันเข้าไปสามารถนี่
ผมทันทันสูงเหรอวะเกิดมา
ผมทันแมวน้อย
สาม
ตอนแก่
แต่ว่า
เยี่ยมบ้าน
รุ่น
แต่ว่า
แก่
พี่แมวป่าศิษย์ช่าง
คล้ายๆว่ามันเลิกเร็วอ่ะ
ทีมงาน
อืม
ผมทันแมวน้อย
Tingtour แวนมวยไทยกับมอสทะเลครับ
อ่าแมวน้อยทันก็
แมวน้อยช่วงปลายแล้ว
อ่า
ขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น
อันนี้ปีเดียวไอ้กล้องไง
เออมาเร็วไปเร็วจะมาโอ้สบาย
ใช่
เฮ้ยแล้วพี่ต่อบ้านต่ออยู่ไหนเนี่ย
สองรถเรือปี
เดี๋ยววัน
แต่อยู่ในเมืองบนในเมือง
ไม่ไม่ไม่ดู
ไม่จะมาต่ออยู่
โหตอนสมัยแม่งมันคนนี้นะ
บึงโอ้โห
ตอนนี้ก็
คอยดูแลอย่างดีเลยอ่ะ
ขอนแก่นเจริญ
ก่อน
พี่แมวไอ้
งานสาม
หลังนู้นก็ของพี่แมวอ่ะ
แล้ว
ครับ ผมเปิดร้านร้านชำเปิดขายของนะ
อืม อืม
เฮ้ยเมื่อก่อนที่งานสามไอ้เท่าไหร่นะ
ผมเออแต่ก่อนบ้านสองชั้นแค่นี้อันตัวนี้มาต่อเติมตัวนี้ก็ต่อ
ไล่
อืม
เติม
กูมาเนี่ยสมัยก่อนผมมาที่สอนอะแม่งล้มงัวเลยกูไม่ได้ไปไหนนั่งแม่งตรงงัว เขาหมุนกัน
ไอ้บ้านสอนแกกินกันทุกวันอยู่แล้ว
เออแกชอบแกชอบเมียเขาทำน้ำจิ้มโคตรอร่อยเลย
อืมอืมอืม นักมวยเยอะนะที่เลิกมวยแล้วไม่ยุ่งกับมวยเลย
เออแปลก แล้วเคยดูไหมดูโทรทัศน์แบบทุกวันเนี้แบบ
ดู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 เนี่ย
กำลังสิเปิดกองถ่ายถ้วยบอล
เออจะดูได้ถาม
อ๋อ
ถ้วยบอลบ่แม่นถ้วยมวยติ
จะได้ถามได้ว่า ความคิดเห็นว่าเออมวยทำไมนี่จะถามความคิดเห็นเขา
เออดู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 ไอ้พวกเนี่ยละ
อืมอืมอืม
มอสทะเลเนี่ยละดูดูดู
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ดูมวยทีวีอ่ะทีวี
หมอทะเลนี่ดังนะเดี๋ยวเนี้ย
มวยต่อยกันเนี่ยทีวีช่องเจ็ดสีอะไรเงี้ยเคยดูไหม
มาอีสานเนี่ย เมื่อวานละโอ้ยดูช่างหมอทะเลช่างหมอทะเล
ความหมายว่าดูดู
ดัง
โอ้มวยนานๆทีดูครั้งนานๆดูเออถ้า
นี่ไหมดูมวยอ่ะ อ๋อเหรอ
นี่ดังดังกว่า
เปิดเจอก็ดู
ไม่
สามารถแล้ว
ที่ถามเลยจะถามว่า
อืม
จะถามว่ายุคกับเราต่อยกับยุคเนี้ย มีความแตกต่างกันยังไงเคยดูไหมจะถามเนี้ยพอมีความรู้ไหมเคยดูหมดนะ
เนี่ยดูแต่ว่ามันมันไม่เหมือนพวกเราต่อยพวกเราต่อยเดี๋ยวนี้มันมันต่อยแล้วยังไงล่ะมันนู่นแม่งโดดขึ้นเชือกโดดหาอะไรไม่รู้ใช่ไหมโดดขึ้นเชือกโดดโอ้ยมันจะดีใจอะไรกันนักหนา
นะ ไอ้เหี้ยไม่อะไรเงี้ยมันสำคัญหรอกพอเราทำท่าอย่างนี้น่าหน่อยวนวนวนมันไปทางอะไรมันไม่เหมือน
อืมเออ มันมันมัน
แล้วให้คะแนนกลายเป็นแบบตามถึงเทียนสมัยก่อนเราให้จ่ายแจ้งนะเดี๋ยวนี้กลายเป็นแบบมึงจะล้มนะ
ใช่ ใช่ ใช่
ไอ้เราถึงแปลกใช่ไหม
มัน อืมอืม
มันผิดเพี้ยนทั้งหมดเราพูดตามหลักกันเลย
ใช่เพราะว่า
ความรู้สึกพวกเรานะ
มันไม่มาของเราเนี่ยก็แน็กเลยนะ
เอ่อปกติแต่ละบ้านเขามีต้นต้นเงินต้นทองต้นมะม่วงอันนี้นะกระสอบไม่ได้ขังเดี๋ยวกระสอบใบนี้ต้องมีที่มาที่ไปใครเป็นเจ้าของเดี๋ยวมาดูกัน
มะม่วงเออ เออ เออ
ไม่ไม่ไม่
อ่าประมาณ
เออ
ไอกระสอบใบเนี้ยเจ้าของบ้านต้องเลิกมวยแล้วแหละเพราะกระสอบวางอย่างเงี้ยคือไม่ได้เตะแล้วเตะไม่ขึ้น
เอ้ยไม่หรอกบางทีก็อนุรักษ์ด้วยกระสอบใบนี้ทำให้เขาดังก็ได้นะเว้ย
นี่นะต้องหมาย มันต้องมีความหมาย
เออต้องมีความหมาย
ขังดูสภาพมันขังมาก
อะไรอะไร
ที่มาที่เลย
มันมาคุยกัน
บ้านห้าเสียงสองโอปั๊บ
เห็นแว็บนุ่มก็มองอย่างอื่นเลย
ยืนนิ่ง ยืนนิ่งจ้องกระสอบเลย
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้านับในใจหนึ่งสองสามสี่ไอ้มาดไอ้บาสเลย
เออ
อ่านิ่งเลยไม่ต้องหน้านิ่ง
ไอ้เหี้ยที่แม่เหี้ยเลยร้าย
หน้านิ่ง
อ่า
เออ
หน้านิ่งมองสายตาที่สอบเนี่ยไม่ต้อง
สายตาที่ว่ากูจับพิรุธอะพูดง่าย
อ่าปุ๊บไม่ต้องมีวิรุธหน้านิ่งเลย
เออ
ปุ๊บ
ดูตัวอย่าง reacting ด้วย reacting อ่ะ
ไอ้มาดไอ้บาส มึงว่าบ้านนี้เป็นนักมวยไหม แล้วพี่ไม่ต้องมองอะไรเลย
อืม
มองกระสอบเดียว
เออ
ไม่ไม่ใช่พี่
เดี๋ยวมึงเดินเข้ามาอย่างเงี้ย
แล้วแล้วพี่มาก็ถามมึงรู้ได้ไงเป็นนักมวยมึงดูตามกูมานี่เลยปั๊บอ่าเข้ากระสอบเลย
เออ โอเค
รอนะ
เออ
หลัง
ไอ้บ้าน ไอ้บ้าน
เบื้องหลังทีมงานมอสทะเล
กูว่าบ้านหลังนี้แม่งเป็นนักมวยแน่เลยว่ะ
ทิ้งทัวร์แวนมวยไทยครับ
ไม่ใช่พี่
มึงรู้ได้ไงบ้านนักมวย
มาเยี่ยมพี่แมวน้อยครับ
ตามมาเนี่ยมึงดูนี่ นี่ดูกระสอบนี่
อ่า
แสดงว่าบ้านนี้นะต้องมีประวัติความเป็นมาเว้ยมันขังขนาดไหนยังเก็บไว้เลย
โอ้เก่าแก่มากเลยเนี่ย
เออ
นี่แสดงว่าถ้าเป็นบ้านนักมวยก็คือนักมวยเก่า
จริงป่ะ ผมใส่ว่าต้องมีความเป็นมาเว้ย
ไม่ผมว่ามันขลังแล้วมีความขลังในตัวนะดูดิเก่ากึกเลย
เออโอ้โหไม่งั้นเขาไม่เก็บไว้หรอกเว้ย
เนาะเก่ากึกเลยอ่ะ
เขาต้องเก็บไว้อนุรักษ์อะไรสักอย่าง
เออ หรือว่าบ้านหลังหรือว่าบ้านหลังนี้เพราะกระสอบใบนี้ถึงได้บ้านหลังนี้
น่าจะ
เออเฮ้ยอย่างนั้นเราถามเจ้าของบ้านกันดีกว่า
เออเออ
พี่รู้จักเขาเหรอ
เออน่าผมเชื่อมาคุณสบายใจ
เออ
สวัสดีครับอ่าสวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับ
เดินกันมายังสวัสดีครับยังยังยังไม่ต้องพูดเลยสวัสดีครับปั๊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 บ
อ่า
ปั๊บ พี่นักมวยใช่บ้านนักมวยหรือเปล่าพี่
เออ
ผม
เออ
แมวป่า ผมแมวป่า แมวป่าทำไมทำไมอยู่บ้านทำไมไม่อยู่ป่า
ป่าหลังเสื้อ
ไอ้ต้อย
เออ เออ เออ
เข้าใจปะ
ได้ได้
ต้อยไอ้ต้อย
กูกลัว
จำกูได้เลย
กูกลัวมึงเหรอ
เฮ้ยจำไม่ได้นี่
เดี๋ยวกลัวเตะกันก็
เบื้องหลังครับเบื้องหลังถ่ายทำเยี่ยมบ้านพี่แมวป่า
ไอ้มึงบุกถึงนี่เลยเหรอวะ
เออ
เออ
มึงบุกถึงนี่เลยเหรอ
เออ
เฮ้ย
แมวป่าศิษย์ช่างเออ
เนี่ยแล้วแม่ป่าพี่จ้างอ๋อ
เออ
มึงอาศัยล่าใครอยู่
มึงบุกมึงบุกมึงบุกถึงนี่เลยเหรอวะกูนี่แมวป่าศิษย์ช่างอ่า
เออแล้วตัดตัดเออ
เบื้องหลังเบื้องหลังเบื้องหลัง
เข้าใจปะ
เข้าใจแล้ว
อ่า
สุดยอดอีหลีพี่บ้าน
เออเออ
สวัสดีครับ
เอ๊ะพี่บ้านนี้นั่งมวยเหรอครับ
ครับผม
บ้านไหน บ้านใคร
บ้านแมวป่าจิตช่างครับ
อ้าวแมวป่าแล้วไม่อยู่ป่าแล้วครับ
เอาไอ้ต้อย
แล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้
โอ้ย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นี่ แมวป่าติดช่าง
โอ้โหนี่
แมวป่าศิษย์ช่างเออ
เหรอ เฮ้ยแมวเมื่อใส่ได้ใครอยู่เนี่ย
โอ้อ้วนอ้วนเยอะอยู่
เอออ่านได้นะ
มาเลยครับ